เผยสาเหตุละครรีรัน เบลล่า ราณีก่อนคนดูเริ่มติง ไม่นานมานี้ชาวเน็ตโดยตั้ง ในเนื้อหากล่าวว่า กระทู้นี้ขออวยเบลล่า ราณีนักแสดงสาวสังกัดช่อง 3 พรุปี 2565 ไม่มีละครใหม่ ขอย้ำ แฟนๆ ไม่ได้ดูละครใหม่ของเธอเลย เมื่อช่อง 3 ต้องการลดต้นทุนคงสถานะกำไร หนึ่งในนั้นคือการเลือกรีรันละคร อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือการดึงละครของนักแสดงที่เป็นที่นิยมอยู่ในกระแส และยังอยู่ในดวงใจมหาชน คงหนีไม่พ้นละครของสาวเบลล่าราณี เริ่มจากเดือนมกราคมกับละครร้อยเล่ห์มารยารีรันไตรมาส 1 เรตติ้งดีมาก บางตอนก็เอาชนะคู่แข่งรองอันดับหนึ่งประจำวันเรตติ้งตอนจบไปที่ 4.1 สูงมากสำหรับช่อง 3 ในตอนนี้ รอบแรกที่ออกอากาศเรตติ้งจบไป 5 กว่าเลย ปังจริง ช่อง 3 รีรันลงตอนเย็นตอนบ่าย อีกรอบแน่นอน ภาพรวมเรตติ้งไตรมาส 2 ยังพอไปได้ไตรมาส 3 เอาแล้ว เรตติ้งละครเริ่มไม่ดี เพราะเข้าสู่ฤดูมรสุม ช่อง 3 ลงคลิปปฏิวัติรดา รีรัน ครองเวลาไพรม์ไทม์เช่นเคย ปรากฏว่าเรตติ้งก็ดีตามเคย ซึ่งก็ไม่พลาดอีกส่งละครให้รักพิพากษามารีรันครั้งแรกในช่วงไทม์หนึ่งเช่นเคยแต่ผิดคาดเรตติ้งไม่ได้ตามเป้า เพราะเมื่อออนแอร์ในครั้งแรกเรตติ้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีเสียงบ่นจากคนดูหลายประการ แต่ช่องก็มิได้นำมาจัดตามใจฉันเรตติ้งเลยจบไปแบบเหงาๆเรตติ้งที่ 1.9 เลยส่งละครเก่ารีรันของเบลล่ามาหลายรอบก็ไม่ไหวนะช่อง 3 หลังจบกับละครพรหมลิขิต ขอให้ส่งละครดีๆให้กับเบลล่าหน่อย เพราะถ้าบทดีละครสนุกเรตติ้งจะตามมา คุณก็จะมีละครพร้อมรีรัน 2-3 รอบไปอีก เฮ้อทิ้งท้ายส่งปี 2565 ภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 ของสาวเบลล่าราณีกับโป๊ปธนวรรธน์ก็คว้าตำแหน่งหนังไทยทำตังสูงสุด เป็นหนังไทยร้อยล้านเรื่องล่าสุดของไทยสมตำแหน่งคู่ขวัญแห่งยุคจริงๆค่ะ